ล้างชามจะได้อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ด้วย ก็อีกส่วนหนึ่งที่เข้าใจ แบบนั้นนะเนาะ ดูดีดิฉันล้างชามไป ไม่ได้ไม่มีอะไรทำใช่ไหม ไม่ใช่หรอก ดูตัวตรงนิดนึง เอาเลยนะ อันนี้คือแอนตี้แบคทีเรียฉันว่าอันนี้จะดีกว่า เพราะว่า อันนี้มันถูเดี๋ยวมันกระเด็นเก็บไปเลย เก็บไปเลยเก็บไปเลยอันตราย บ้านไม่น่าซื้อกระทะเทียมลั่นนะ อะไร อยากทานมากๆเดือดไปนะ ใช้เวลาในการล้างชามให้ไวที่สุด แม่บอกว่าต้องล้างให้ไวแต่ฉันว่ามันล้างไวมากไม่ได้เพราะว่ามันลื่น ไม่ได้ผิดปกติอะไร แค่มีหูดีไปนิดนึงมีหูทิพย์ อย่าตกใจไป ไม่มีใครทำแน่นอนล้างชามโชว์ไม่มีแน่นอน ยืนยันว่ายังไม่มีใครทำ ฮัลโหล ก็ดีอะทำไม เห็นมีอะไร ล้างรีบๆล้างเขา ตัวใหญ่ไปนะ ตัวใหญ่ไม่ได้เลย อ๋อ เราบีบตัวให้เล็กที่สุด ลงว่าลงไปว่าลงไปในเฟรมเห็นอะไรบ้างวะ เห็นอะไรบ้างวะ ไม่มีอ่ะ นี่ไม่น่ามีอะไรนะ ต้องออกกำลังกายบ้างพักนะ เหมือนกับว่า อ้วน กินเยอะไปนิดนึง ออกได้ เหนื่อยใจอ่ะ ทรมานอยู่ในช่วงนี้ จริงๆวันนี้ว่าจะไม่ล้างเลยอ่ะ ด้วยว่าวันนี้ทรมานวันนี้ทรมานก็จะไม่อยากล้างชาม แต่ปะ ถ้าวันไหนอ่านใจก็จะไม่ ถ้าสลับว่าติก็จะไม่ทำเลยแทบจะไม่ไม่อยากจับเลยชาม เอ้ยยังไม่ไม่เข้าใจไหม โอ๊ย ทำไมเขาทำทมกูขนาดนี้ ฮัลโหลจริงๆเอาเลย เห็นสินค้าแบดเดย์หนักไพเอ็น ตลก ผมจะสวยปะ ตลกอ่ะ ล้างไปล้างไป เห็นไหม ล้างชามล้างชาม กูไม่ตลกนะ กูเหนื่อยแล้วนะอย่าให้กูพูด แล้วแม่ง ตีนฟาดหน้ามันไปเลย มันจะดีกับตัว ดูแล้วก็เกลียดที่หน้า เห็นด้วยนะในเรื่องนี้ สบายกูตลอดในหลวงลูกในหลวงอีก ไม่เคยลำบากเลยไง <laughs> ไม่ชอบ ไง หน้าฉันสวยปะ <laughs> ไม่สวยหรอกสะอาดมากจนถึงมากที่สุดเนี่ยจะอาบน้ำมันทีหลังล้างชามจ้ะเนี่ยเป็นแอนตี้แบคทีเรีย <laughs> ไม่มีใครทำไม่มีใครทำไม่มีใครทำ <laughs> ว่าหรือเปล่า ไม่หรอ ทีนาทีทีนาทีวิดีโอมีค่า